นี่นะคะเราจะมาช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะคะ ที่แล้วเราทำไปแล้วนะคะคลิปนั้นตลกแต่ว่าทุกคนอ่ะ ขอคลิปเรียบร้อยมาก็จะให้ค่ะ เยว
บางทีไปช่วยพี่ด้วยสิครับ
ไปตีครับเอาไปทิ้งนะ
แต่ไปทิ้งที่เดียวลูกไปทิ้งที่เดียวค่ะไปเก็บที่พ่อก่อนครับบางทีไปช่วยไปเก็บของพ่อมา
ได้ค่ะ ลูกอย่าแย่งหนู ก็ช่วยกันเก็บสิ
ทุกคนค่ะทุกคนค่ะโปรดสังเกตหน้าพี่หยีนะคะ ยังลบไม่หมดนะคะซอมบี้ค่ะซอมบี้
ไม่ใช่ซอมบี้ผีปากฉีก
อะไรนะคะ
ผีปากฉีก
ผีปากฉีก บางทีช่วยพี่หยีสิครับลูก
ผีปากฉีกมันน่ากลัว
อืม
มันน่ารักตาย
น่ารักจะตาย
น่ารักอะไรเราปากฉีกไปถึงใบหูนู่น
เก็บให้หมดที่ลูกนั่นน่ะตรงพ่อน่ะพ่อโดดเด็ดมาแล้วนะเยอะเลย บางทีไม่ไปช่วยพ่อไปเจอช่วยพี่หยีมั่งละลูก ยังไม่เต็มยังไม่เต็มเดี๋ยวไปทีเดียวลูก
แท่งยาวอ่ะ
อ่ะ
แย่แย่แย่
<laughs>
เดี๋ยวฟัง แย่แย่แย่ หนูจะตัดไว้แบบนี้ เมื่อไหร่
บางทีไม่ช่วยพี่เลยล่ะครับ
มีอีกไหม มีตรงไหนอะไปเล่นซ่อนแอบกันนะคะแล้วลูกหยีจะเป็นคนถ่ายบ้าง ไม่มา ไม่เจอเลย
หืม
ถ่ายรูปไปสนุกบ้าง
อะไรนะครับ
ถ่ายรูปไปสนุก
ถ่ายรูปปืนของหนูถ่ายทำไมล่ะ มันเท่เหรอครับ ไปช่วยพ่อทำงานเท่กว่าไป
ทุกคนคะใครอยากอวยพรวันเกิดให้วิตามินซีคอมเมนต์มา โอ๊ยตายแล้วมดเต็มเลย แม่คะมาดูสิมดเต็มเลย โอ๊ยใส่แล้ว ใส่แล้วเป็นพุทรา
ระวังกัดนะระวังกัดนะ
ถ้าเราต้นไม้เขียวต้องพี่รอบครับถ้าเราต้นไม้เขียวต้องเก็บไหม หนูทำอะไรเนี่ย อะไร อะไรกันหนูเด็ด น่าน่าน่าขยะเราไม่ไปเลย เดี๋ยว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  อาหารได้ ทุกคนคะระวังบอกว่าหนู กัน
มาทางนี้ครับลูกลูก
อย่างเช่นคลิปตัง คลิปกินแตงโมเยลลี่ที่โดนแมวกัดเท้าไป ทุกคนคะเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ
เอาเลยเทเลยครับน่ะเทตรงกอง กองเท่าเนี่ยกองที่เท่าเนี่ย เอาเลยเท ระวังมือนะครับลูก อึ๊บอึ๊บ
ป้าย
เออเยี่ยม
นี่ฉลาดกว่าซีอีก
ไปเอารถไปเก็บที่เดิม
ไม่ดื้อเหมือนคลิปอื่น
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ด้วย
เอาไปเก็บใต้ต้นไม้ลูกเอารถไปเก็บใต้ต้นไม้เหมือนเดิมครับ ใต้ต้นไม้ใหญ่มาก เสร็จสิ้นภารกิจ
เราไปเล่นซ่อนแอบกัน
เย้ ไป